ใครคือนางเอกรักครั้งนี้มีคนนกเยอะไปมั้ย นี่คือรายชื่อของคนที่จะเป็นว่าที่นางเอกของเรื่องคนที่ 1 ยานามินกสีน้ำเงินที่รักเพื่อนสมัยเด็ก แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับสาวที่เบิ่มกว่า คนที่ 2 เลมอน นกช็อกโกแลตที่ปลื้มหนุ่มแว่น แต่เขาได้มีแฟนซะแล้ว คนที่ 3 จิกะ นกแดง เธออายที่จะบอกความในใจ แต่พอบอกไปแม่งตัดสินใจได้ทันทีแล้วก็ไปสารภาพรักกับเพื่อนสมัยเด็กซะงั้น และอีกคนเจ๊จากสภานักเรียนก็เป็นว่าที่อยู่เหมือนกัน ถ้าถามว่าใครจะเป็นนางเอกที่มาคู่กับพระเอกเรื่องนี้ ก็บอกตรงๆเลยว่า ในเนื้อเรื่องตอนนี้พระเอกมันก็ยังไม่มีหนทางที่จะไปลงเอยกับใครเลย มีเพียงอีเวนต์ชวนให้จิ้นกันเฉยๆ และดูแล้วก็ไม่มีใครจะรู้สึกโรแมนติกกับพระเอกเลยสักคน แต่เดี๋ยวก่อน อย่างน้อยมันยังมีอยู่คนหนึ่งที่บอกชัดเจนเลยว่ารักพระเอกแน่นอน เป็นคนที่เข้าใจและทุ่มเทใจมากกว่าใครทั้งนั้น ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบอยู่ตลอดว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนยังคะ ใช่ครับ คนนั้นก็คือน้องคาจูนั่นเอง ก็คนอื่นมันไม่เอาอ่ะ มีแค่น้องเนี่ยแหละที่สนใจอ่ะ